นิทานเรื่อง แมวจรจัด กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีแมวตัวหนึ่งชื่อว่า มิ้ว มิ้วเป็นแมวจรจัดที่อาศัยอยู่ในเมืองใหญ่ มันต้องหาอาหารและที่หลับนอนด้วยตัวเอง มิ้วต้องใช้ชีวิตอย่างยากลำบาก มันต้องหลบเลี่ยงผู้คนและสัตว์อื่นๆ เพื่อไม่ให้ถูกทำร้ายมันต้องอดทนกับสภาพอากาศที่หนาวเย็นและร้อนจัด อยู่มาวันหนึ่ง ขณะที่มิ้วกำลังเดินหาอาหารมันเห็นเด็กหญิงคนหนึ่งกำลังนั่งร้องไห้อยู่ข้างทาง มิ้วเดินเข้าไปหาเด็กหญิงและเลียน้ำตาของเธอ เด็กหญิงตกใจที่เห็นแมวแต่เธอก็รู้สึกสงสารมันเธอจึงหยิบขนมปังชิ้นหนึ่งให้มิ้วกิน มิ้วกินขนมปังด้วยความหิวโหยมันรู้สึกขอบคุณเด็กหญิงมากที่เมตตามัน เด็กหญิงชื่อ น้ำฝน เธอเป็นเด็กที่ใจดีเธอชอบสัตว์ เธอจึงพามิ้วกลับบ้านด้วยน้ำฝนตั้งชื่อแมวตัวนั้นว่า มิ้ว เธอดูแลมิ้วเป็นอย่างดี เธอให้อาหารและน้ำให้มิ้วพามิ้วไปหาหมอเมื่อมิ้วป่วย และเล่นกับมิ้วทุกวันมิ้วมีความสุขมากที่ได้อยู่บ้านกับน้ำฝน มันรู้สึกอบอุ่นและปลอดภัย มันรู้ว่ามันมีเจ้าของที่รักมัน น้ำฝนสอนมิ้วให้เชื่อฟัง เธอพามิ้วไปเรียนรู้เรื่องต่างๆ เช่น การเดินสายจูงการนั่ง การปัสสาวะและการเก็บอึมิ้วเรียนรู้ได้อย่างรวดเร็ว มันกลายเป็นแมวที่เชื่อฟังและน่ารัก น้ำฝนพามิ้วไปเดินเล่นที่สวนสาธารณะทุกวัน มิ้วได้พบกับแมวตัวอื่นๆมากมาย มันได้เล่นกับเพื่อนแมวและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆ มิ้วมีชีวิตที่มีความสุขมาก มันมีเจ้าของที่รัก มันมีเพื่อนแมวและได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆทุกวันคติสอนใจ จงเมตตาสัตว์จรจัดพวกมันต้องการความช่วยเหลือความรักและความเอาใจใส่สามารถเปลี่ยนชีวิตของสัตว์จรจัดได้